สอง
สวัสดีครับสวัสดีคุณวิชาญสวัสดีครับแม่นี่บรรยากาศนะครับวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
ตามที่ทางทัวร์ทางไทยรายการวิทยุที่ตั้งใจที่จะ ปลุกกระแส
อืม
สร้างกระแส
ครับ
ให้คนกรุง
อืม
หรือคนที่ไหนๆก็แล้วแต่
ครับ
ไปเที่ยวชุมชน
ใช่ครับ
ไปเที่ยวชุมชนแล้วก็วันนี้นี่เป็นครั้งที่สองนะ
ใช่ครับ
ที่เราตามรอยหลวงพ่อทวดแล้วก็ ครั้งนี้ได้มีโอกาสมาที่ศาลเจ้าศาลเจ้าพ่อ
อืม
หลักเมืองสงขลา
ใช่ครับ
ผมเกิดสงขลา
ไม่เคยมา
โตสงขลา
ยังไม่เคยมาเลย
แล้วบ้านที่อยู่เนี่ยอยู่นครในห่างจากศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาเนี่ย
ครับ
ไม่ถึงสองร้อยเมตร
แต่ไม่รู้
ไม่รู้ไม่เคยมาแต่มามาวันนี้เนี่ยมาถึงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลา
ครับ ครับท่าน ครับท่านท่านผู้ชมอาจารย์สุเมธ เราเราตั้งใจนะครับทัวร์ทางไทยเนี่ยตั้งใจ
ครับ ครับ
ตั้งใจที่จะฝ่าวิกฤตโควิดตั้งใจที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนสร้างโมเดลนะครับท่องเที่ยวชุมชนนะครับเพื่อที่จะ นำนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพบ้างจากจังหวัดอื่นๆบ้างลงไปชุมชนกระจายรายได้ให้ชุมชนสร้างรายได้ให้กับชุมชนสร้างความเข้มแข็งความยั่งยืนให้กับชุมชนนะครับเมื่อทัวร์เราลงไปเนี่ยชาวบ้านก็ตื่นตัวชาวบ้านก็ตื่นเต้นนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมพัฒนาชุมชนของตัวเองนี่คือสิ่งที่เราเราต้องการแล้วก็สองทัวร์ที่มาจากกรุงเทพเนี่ยก็ถือว่าเป็นการจุดประกายเบิกฤกษ์ให้สงขลาพัทลุงเลยอาจารย์สุเมธ
ครับ อืม อืม ครับครับก็ก็เท่าที่ทราบแม้แต่ร้านอาหาร ร้านโกชัยที่ที่กอยอนะแต่ก็ดีใจ
อืม เกาะยอครับ อืม
เพราะโควิดสองปีนี่มันมันเอาตัวกันแทบจะไม่รอด
ครับ ใช่ครับ
แต่พอทราบข่าวว่าชุม คณะทัวร์จาก กรุงเทพมาคราวนี้ผมขอบคุณคุณวิชาญด้วย
ครับ ครับ
นะครับที่ได้ไปที่ร้านโกชัยแล้วก็ไปปลุกร้านนี้ขึ้นมา
อืม ครับ ครับ
ได้ข่าวว่าเขาทำเทอร์เลส
อ่า
ให้เราได้กินลมนอกจากกินปลากระพงเลยนะ
ครับ กินลม
กินลมชมสะพานเออสวยสุดๆเออสวยสุดๆเลย
ชมวิวอ่าชมวิวนะครับบรรยากาศดีท่านผู้ชมครับ วันนี้นักท่องเที่ยวลงมาเนี่ยเดี๋ยวเราพามาเดินที่ถนนนางงามมาศาลหลักเมืองสงขลา
เออ เมื่อกี้กินไอติมโอ่งอร่อยชิบหายเลยเอ้ยอร่อยจังเลย
ไอติมโอ่ง อ่าไอติม ไอติมไข่แข็งนะครับแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวอาจจะพาไปดู
เออ
นางเงือกหน่อย
เอาต้องไปต้องไปต้องไป
อ่ามาถึงสงขลาจะไปนางเงือกไปเกาะหนูเกาะแมวแล้วหลังจากนั้นเราจะข้ามแพ
เออ ครับ อืมเอาจริงวันเนี้ย
ครับเดี๋ยวเราจะลงแพ
ข้ามแพสนามยนต์
อ่าเรานั่งแพ
แล้วไปที่ฝั่งหัวเขาแดง
ร้าน อ่าร้านโกชัย
ไปไปดูนั่นไหมไอ้ที่
ไอ้อนุก็ปิดสถานที่ก็ปิด
ไม่ไม่ใช่ที่ที่มันบุกลุกไอ้รอบเขาแดงอ่ะ
อ่าก็ ก็ปิด
อ๋อปิดเหรอ
อ่าปิดตรวจสอบ
แล้วไปดูไปเห็นไหมเห็นร่องรอยไหมที่
นั่งที่ร้านโกชัยก็มองเห็นครับ
เอาเอาโอเค
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะชวนนักท่องเที่ยว
ครับ
ทัวร์ชุมชนของเรานะจากกรุงเทพเดี๋ยวมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ห้าที่อยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคน
อืม ครับ ครับ อืม
นะครับท่านเสด็จมาสงขลาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม
ครับ
พร้อมกับพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยเจ้าฟ้าวชิรุณนาหิต
อืม
เจ้าฟ้า
มหาวชิราวุธ
ว มหาวชิราวุธรัชกาลที่หกมาหมดเลยนะอ่าเจ้าฟ้าอ่าอะไรนะท่าน
กรมหมื่นดำรงราชานุภาพ
มาหมดเลยนะอ่าสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถนะมาหมดเลยสมเด็จเจ้าฟ้าจันทราสลัทวานโอ้โหนี่นี่นี่เมื่อก่อนเนี่ยเจ้าเมืองสงขลาคือพระยาวิเชียรคีรีหรือท่านเจ้าเมืองชม
อ่ามาหมดนะครับ อ่า ครับ ครับ ใช่
อ่าเอาเชิญครับอ่าพี่น้องเราพร้อมแล้วมาบันทึกภาพเป็นที่ระลึกกันตรงนี้เออชื่อ
นะครับ อ้าว ถ่ายภาพทั้งรูปนี่มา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 